นี่ครับ หลายอย่างเลยนี่
ยังบ่เบิดหรอกค่ะ
บอกว่าถูก อันนี้
หอยแครงอยู่เป็ด
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกเยอะ
เหลือปลาเผาอีกสี่ตัว เหลือเป็ดอีกสองตัว
โอ้
ต้มยำอีกค่ะ
มีเป็ดด้วย ใส่ตันด้วยครับพี่น้อง อ่ะ
เฮ้ย ถ่ายหน้าคนทำให้ดิ
หาคนทำเลยเนาะ โอ้
เออ
โอ้ย อย่างแซ่บ
ยิ้มหวาน
สวยเลย
อันนี้เป็นเมนูพล่ากุ้งพี่น้อง โอ้ กับข้าวหลายอย่างครับพี่น้อง
ปีใหม่มื้อนี้
อ่ะ
แดงก็หวานก็ไหว
อ่ะ กินให้เบิดเด้อครับนี่
อ้าว
จักอีหยังเป็นอีหยัง หลายอย่างครับ โอ้
เจ็บใช่ไหม
มาพี่น้องครับ กับข้าววันนี้อย่างเยอะเลยพี่น้อง บอกบ่ถูกเลยนุ่น โอ้ น้ำยา อันนี้ น้ำยาขนมจีน น้ำยาไก่บ้าน โอ้ อย่างเยอะเลยวันนี้ กินให้หมดเด้อ
มา
ครับ
นี่ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บ
โอ้ย
ต้มแซ่บก็มีบัดนี้ อย่างเยอะเลยครับวันนี้
ไหนกุ้ง
เช็ค
มันฝรั่ง มันฝรั่ง
เช็คอาหารก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ อันนี้หอยแครง
อ่ะ เช็คเบิ้ง มีแต่อย่างเอา
อันนี้น้ำยาขนมจีน
กินมื้อนี้ ไก่บ้าน อิ่มไปอีก ต้มแซ่บ สามมื้อ เอ้ย อิ่มไปอีกปีหน้า
ได้ ได้
มีกุ้ง กุ้งผ้า ผ้ากุ้ง
บาร์บีคิวอยู่ข้างนอกนะคะ
ยำใส่ตัน
เป็ดนั่นนู่น
ซอยจุก็มีด้วยพี่น้องเอ้ย ปูอัด
เป็ด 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 กับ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 
ปลาเผา อะไรนั่น อะไรนั่น อะไร
เป็ด เป็ด
เป็ด
ไส้เป็ด
แมงกะพรุนนี่ค่ะ
กินหมดกันไหมมันนี่
กูงงมาก
นี่ครับ กับข้าวจะกินฉลองอะไรนะ ปีใหม่ก็วันเกิดบ่
ยืมไฟแช็กหน่อยจ้า เจ๊เจ๊เจ๊ลวกมันนะ
นี่อย่างวุ่นเลยครับ นี่กับข้าวหลายอย่างมากเลยครับ
มีไฟแช็กไหม
ไม่มี
พี่เอายืมไฟแช็ก
โอ้ มีอ่ะ
อู้ ยายเฒ่านี่ไฟแช็กทุกวัน
อะไรเหลืออีกบ้างนี่ ต้องทำอะไรเหลืออีกบ้างนี่ หมดยัง
เหลือปลาเผาอีกสี่ตัว โอ้ เหลือบาร์บีคิวอยู่ข้างนอก
เหลือปลาเผาอีก เหลือบาร์บีคิวอีกนะครับ
แกงป่าก็มา
แกงป่าก็มา
เข้าไปถ่ายแล้วมันเต็ม
แม่ แม่
โอ้ อย่างเยอะครับพี่น้อง
เอาน้ำแข็งให้หน่อย นี่ลูก ลูก
มามาครับ แซ่บๆด้วยกันเด้อ
อ๋อ เป็นน้องฉันเหรอ